because toyota is one of the number one dealers in the world for cu customer satisfaction reliability great car and i knew the people here at toyota empires would help take care of me uh, in the choosing of this wonderful new car for my family wow thank you i you. uh, love you สวัสดีครับผมโมพัสกรอนตยใต้เอ็มพายนะครับผมวันนี้เป็นวันดีๆนะครับเลิกงามยามดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาส่งมอบรถนะครับเป็นรุ่นโตยต้โพร l ลคคลาสตี้สปอร์ตนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับคุลณูกค้านะครับซึ่งคุณลูกค้าก็จะเป็นคนต่างชาตินะครับผมแล้วก็จะมารับรถนะครับคันนี้ก็จะรับซื้อเป็นเงินสดนะครับผมใน ในราคาค่าตัวของเจ้าโคโร拉คอรติอาสปอร์ตนะครับในราคาค่าตัวอยู่ที่1,264,000บาทนะครับซึ่งเป็นราคาวรวมสีขาวมุกราคาดำแล้วนะครับผมซึ่งไม่ต้องไปตกแต่งอะไรนะครับผมมาพร้อมความเท่ความเร้าใจนะครับผมในรุ่นจ r s า o r สของเรานะครับผมก็แสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะเชิญคุณลูกค้านะครับบิลพมอน เชิอเยีวเีร์บครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมารับคอนเกต o เซเลชัน่อทูเดย์ไอคัมเลเวอร์เดอะคาร์ทูยู thank you. how thank you. you feel t I feel excited uh, that I'm picking up a brand new car oh thank you <laughs> by this you shoot to buy ขาดเปิ a ตาฟุโคล่าพอด e จีสปอ Because Toyota is one of the number one dealers in the world for customer satisfaction, reliability, great car. And I knew the people here at Toyota Empires would help take care of me. Uh, in the choosing of this wonderful new car for my family. Wow! Thank you. I, good. I love you. Happy,